เย็นมากเลยดูกระจกกระจกดูสิ
เย็นไหม
กระจก
เย็นเจี๊ยบเขาบอกว่า
นี่เย็นแอร์หรือว่าเย็นอากาศครับมึง
ไม่รู้เย็นแอร์เย็นอากาศเพราะว่า เมื่อกี้กัปตันบอกอุณหภูมิสิบห้าองศานะ
จริงเหรอฮะ
อ่าฮะ
หนาว เอาจะเก็บกอดหน่อยนะ เออ
ไม่เอา
เดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักที
จิ๋วเดินผิดทางค่ะ จิ๋ว เดินผิดทาง
ถึงแล้ว
ตลกแล้ว จริงหรือปลอมครับมึง
ดอกจริง
เนาะ
จริงหมดเลย
เออจริง
ดอกจริงหมดเลย
แต่นี่อุ้ยมีดอกมันแน่นยังไง
สวยมากอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
อันนี้มันเป็นกล้วยไม้ดินใช่ไหม
เออชื่ออะไรนะ
อะไรไม่รู้ลืม
เออ ไม่แต่ดอกมันแน่นกว่าที่เคยเห็นเนาะ
โอ้ดอกสด นั่นอยู่ตรงนู้น
คุณแม่นี่ก็จริงเหรอฮะ
จริง เดี๋ยวพาลูก
รถไฟไปไหนอะแคมูล
ไปที่
เทอร์มินอล
เอ่อ terminal ไปที่ immigration ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ไปที่ immigration
ไปเพื่อ
ก็ไปเพื่อเข้าประเทศเขาอุ้ยเขามีตกแต่งปีไก่นะ
ปีไข่ไหมเหรอ
ไก่ เดี๋ยวให้เจนนี่ก่อน
อยากถ่ายรูปกับชิงช้า
ฮะ
อ๋ออยากถ่ายรูปอยากถ่ายรูปเหรอลูกอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงไหมคะ
สวรรค์
ถ่ายรูปชิงช้าสวรรค์นะคะ
แต่เขารีบอ่ะเดี๋ยวให้พ่อถ่ายให้
มาน่ารัก เขา
นี่มันเป็นต้นจริงนะ แต่ว่าไม่รู้มันมีดินหรือเปล่า
ต้นจริงแต่ดอกปลอมมั้งอะ
ไม่ไม่ไม่ปลอมจริงหมดเลย เยอะมากเลยดูสิ
เอาจะเก็บไปไหนเนาะ
ไปแล้วจะให้ถ่ายรูปซะหน่อยไปแล้วอะค่ะ
เด็กจิ๋ว
สวยดีเนาะ ลูกไม่สนใจแล้วลูกไปกับเชอแตมแล้ว
อืม
<laughs> ไม่ดี
ถ่ายแค่มือไง
ฮะเออน้องพิมพ์เขาไปเป็นพี่เลี้ยงน้องเชอแตมค่ะทริปนี้เขาเป็นคนเข็นรถให้เชอแตม
ไม่สนใจพ่อแม่เลย
ไม่รู้จะทำน้องหล่นลงมาหรือเปล่าเร็วๆเดี๋ยวหลงป๊าเขาไปกันแล้ว
เฮ้ยหนูจะนั่งไหนจิ๋ว ให้พ่อให้พ่อเขานั่งกับลูกเขาจิ๋ว
ทำไมโออา
ดออา
โออา อ่านว่าอะไรอ่ะ
ดออา
ตา
ดออาดา
เดอาตา
ดออาดา
โดอาดา
อ่ะ
หนาวมากค่ะตอนนี้ ดูตรงนี้
เคยมาไหมครับโรงแรมนี้ครับเด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋วหนาวขอไปใส่แจ็คเก็ตก่อน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เช็คอินค่ะ Hollywood Hotel นี่ ของตีหมานะเนี่ย เก็บไปตีหมาได้เลยนะเนี่ย
เก็บดีๆค่ะ
โอ้อะไรเนี่ย
เป็นรายละเอียดค่ะเดี๋ยวหลงทางนะคะ
ละเอียด ไม่เห็นละเอียดเลย
ต้องเอาไปป่นกันค่ะไปปั่นไปปั่น
มี Iron Man อยู่หน้าห้องด้วย
นี่ มีแสงเอ้ยมันแรงเรืองแสงได้ด้วยป๊าป๊า
เฮ้ย
มันติดไฟข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่ให้เรากลับไหมอ่ะ
อ๋อนี่ไงมันมีไฟ
ให้เรากลับไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเอากลับได้
เอากลับได้เอากลับได้
จริงเหรอคะเย้
นะคะ
ของของในห้องเอากลับได้หมดเลยนะคะ
นี่คือจัดเป็นธีม Iron Man บัตรเข้าห้องก็เป็นไอรอน
จริงเหรอ
ไหนดูไหนดูไหนคะ
แมน เดี๋ยวแม่ให้ดูนี่ บัตรเข้าห้องเป็นไอรอนแมน
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาทาสีแดงเพื่อ Iron Man เหรอคะมุน
เฮ้ย
ฮะ
มันแดงอยู่แล้วมั้งคะน่าจะเดี๋ยวแม่เสียบไฟแป๊บนึง
เออน่าจะทาสีแดงเพื่อให้เป็นสีไอรอนแมนหรือเปล่าคะ
อ่าเข้ามา
เฮ้ยก็เอามิกกี้เมาส์ออกไปแล้วจิ๋วดูดิ
ไม่ออกหรอมีมาจะออกได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยจิ๋วเรามาถูกที่แล้วป้าไก่บอกเอากลับบ้านได้ค่ะจริงเหรอคุณแม่เนี่ยเหรอ
ทำยับนะถ่ายรูปก่อนหยุด
หนูว่าไม่มี
อ๋อเขาเอาไฟวางตรงกับตรงเนี้ยตากับอกเขามันจะได้แวบแวบ
อ๋อ แม่เรากลับบ้านได้จริงเหรอ
เขาบอกออกได้คือจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นจัดเป็นห้องมันตีม Iron Man
นี่นี่นี่จิ๋วนี่ด้วยมีนี่ด้วยนี่นี่มาเลยเลยเลยไปดูสิ
อะไรอ่ะ นี่สิ
คืออะไรเอ่ย
มันคืออะไรเหรอฮะอ๋อผ้าเช็ดตัวพับเป็นรูปหน้า Iron Man ป่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่
ไหนให้แม่ดูสิจิ๋ว
เดี๋ยวแม่ดูสินี่จริงๆเขาเอาผ้าเช็ดตัวมาเย็บดึดๆๆๆเป็นรูป
ว่า
Iron Man
ให้ใช้ป่ะหรือให้โชว์เฉยๆฮะ
ก็ใช้ก็ได้แต่ว่าโชว์ไว้ดีกว่ามันสวยดีเหมือนคราวที่แล้วที่เขาพับเป็นรูปอะไรอะ
อืม
ตุ๊กตาคราวที่แล้วอะค่ะ
ห้องเหมือนเดิมเลยค่ะแค่เพิ่มผ้า Iron Man เข้ามานะ
ใช่ว้าวว้าวอุ้ยนี่มีนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยมาการอง
เออ
น้ำพี่มาการอง Iron Man
จิ๋วไหมเขาเรียกมากระลองไหมลูกคือเรามาเนี่ยกะว่าจะลองเลย
เอ้ย
ลองเลยมาลองเลยครับมา
นี่โหสวยงามอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินนะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
แต่มากระลองไม่ค่อยเข้ากับ Iron Man ป่ะ
อืมอาจจะอร่อยก็ได้
น่าจะเป็น
ขนมกระดาษ
ฮะอันเนี้ยเหรอแม่ว่าไม่ใช่นะมันอาจจะเป็นกระดาษเฉยๆว่าเขาเขียนว่า
เหรอ
Dear guest we will be cleaning เอาไม่เกี่ยวค่ะอ่ะไม่นี่ค่ะ
มันไม่ใช่กระดาษเปล่าๆมันเป็นขนมกระดาษ
อุ้ยเออจริงด้วยอะป๊ามันเป็นเหมือนน้ำตาลนะเนี่ยเหมือนอ๋อที่สายไหมที่เอานั้นแปะอ่ะอืมกินได้มันเป็นแบบเหมือนแป้งๆอ่ะ
สายไหมเหรอ อร่อย เหรอ เอาถ่ายรูปไปเลยป้าอยากกินแล้วค่ะ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะพิมพ์หยุดไปเด็ดเดี๋ยวเป็นแหว่งเลย <laughs> แหว่งเลย
จริงๆเฮ้ยเด็กนี่เขาไม่สามารถอดใจได้จริงๆนะครับมัน
หนึ่งสอง นี่ อ่ะพิมพ์หนึ่งสองเฮ้ยเดี๋ยวดิอร่อยค่ะหวาน
รสอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเหมือนรส
ขอชิมหน่อย
แม่ว่าเป็นพิสตาชิโอของพิมพ์มาลูก
อืมมันไม่หวาน
อืมอันนี้รสเปรี้ยวคล้ายๆว่าเป็นรสมะนาวค่ะสีเหลือง
อร่อย
สีเขียวเนี่ยหวานหวานเป็นพิสตาชิโอสีเหลืองเปรี้ยวๆน่าจะเป็นมะนาวค่ะ
ขอกินช็อกโกแลตแล้วกัน
อืมอันนี้ช็อกโกแลตหรือกาแฟป่ะต้องระวังนะ
ทำไมข้างหลังมันเป็นแบบนี้
ช็อกโกแลตไหมคะใช่ไหม
อืม
ช็อกโกแลตเหมือน
อืมกาแฟ
กาแฟเหรอ
เดี๋ยวมันกินได้เปล่าทำไมข้างหลังมันเนื้อเป็นแบบนี้
ได้แหละ
ได้ลูกอืมกาแฟมาเอาเหรอ
อร่อย จานนี้กินได้จิ๋ว
เฮ้ยจ่ากินไม่ได้ <laughs> แล้วสีครีมรสอะไรคะ
อ่า
รสอะไรคะวานิลาเหรอลูก
ไม่รู้ว่าจะเอาไปอืม
แย่งกันใหญ่เลยอ้าวแล้วแม่ล่ะ ขอชิมคำนึง
อืมไม่อร่อยเลย
ฮะ
วานิลา
อืมเออค่ะอืมอันนี้พิมพ์ชอบแม่จำได้รสวานิลา เออรสวานิลาหอมออกป๊า อันนี้ก็กินได้นะคะ อืมกินได้แน่ป่ะป๊า ป๊าลองชิมดิไม่ใช่ลูกกินไปทั้งครึ่งแผ่นแล้วกินไม่ได้นะอืม มันเหมือนหนังๆเลย <laughs> กิน
อืมไม่ได้
กินไม่ได้เหรอ
อืม อืม ไม่ได้
แต่มันหวานนะ
กินได้ป่ะแกล้ง
ปกติเขาไม่มี welcome food หรืออะไรให้ใช่ไหม
ไม่มี แต่อันเนี้ยเหมือนแบบเป็นห้องธีม Iron Man คือคุณแม่คิดว่าอาจจะต้องเพิ่มเงินนิดนึงหรือเปล่า
อ้าว
เดี๋ยวต้องถามดูเพราะว่าที่เดินผ่านมาเห็นแค่บางห้องที่จะทำแบบนี้
อ้าว
หรือว่าเขาทำเฉพาะช่วงเวลานี้เดี๋ยวคุณแม่จะไปถามให้นะคะ
หรือว่าเฉพาะที่เรามารีวิวให้เขา
อืม เดี๋ยวถามให้ค่ะ เพราะว่าจำได้ไหมคราวที่แล้วที่เราไปดูที่ห้องที่เป็นธีมเจ้าหญิงอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อนั่นต้องเสียตังค์เพิ่ม
อันนั้นเสียตังค์เพิ่ม
ไอ้ฉากนี้เราจะไปทำอะไรดีอะจิ๋วหืม
เนี่ยเหรอ เจ๋งมากนะ
แต่คุณแม่หยิบไฟมาดูหน่อยสิคะไฟมาไปทำอะไรได้บ้างหรือแค่
ไฟมันเป็นกล่องค่ะ แบบนี้ค่ะ
กล่องกระดาษอืมแล้ว
ใช่ แล้วก็ติดเป็น แอล อี ดี light ค่ะ
แล้วเอาไปทำอะไรไม่ได้สิ
มันปิดได้ไหมคะ อ๋อ นี่ไงเขาทำอย่างนี้แล้วเป็นกลไกค่ะ
อืม
ปิดก็ได้นี่ไง เดี๋ยวลองปิดสิ อ่า แล้วก็เปิด เจ๋งอ่ะ
อืม
นี่ค่ะไปหน้าห้อง
เราไปเด็ดมาแล้วเหรอคะ
ไปเด็ดมานะคะมันมีไฟ
ไหนคะ
กลไกอยู่ข้างในกล่อง
อย่าแกะอย่าแกะอย่าแกะค่ะ นี่ไงเป็นไฟอย่างนี้เหมือนกัน อ่ะแล้วปิดยังไงคะ อ๋อ นี่ไงมีปุ่มปิด
แล้ว
อ่าปิดได้ปิดได้จะได้ไม่ไม่ไม่เปลืองไม่
เอออันนี้เจ๋งป้าชอบป้าชอบ
ปิด
เปลืองถ่าน
อันนี้เก็บไปใส่ตู้โชว์ได้เลยนะเป็นที่ระลึกอย่าทำยับนะลูก
ใช่เจ๋งมากโอ้ยป๊าดูดิบะหมี่เผ็ดเหรอ
อันนี้เผ็ด อืมเขาบอกเผ็ด
อันของแคมูนนะคะ
อ๋อ อ๋อ นี่คือเลือกมาเหรอ
จิ๋วเลือกข้าวผัด
อ๋อมิน่ามาถึง
ปลาปลาเลือกหมี่หมูแดงให้
มาถึงเขาบอกว่ามา อันนี้ของหนู นี่นี่นี่ช้อนอยู่นี่ค่ะ ช้อนอยู่นี่ค่ะ ระวังหกนะลูกนะเดี๋ยว หืม อร่อยเกินคาด
เหรอ
อืม
ผงชูรสนะ
หน้าตาไม่รู้หน้าตาเหมือนไม่อร่อยแต่อร่อย
เป็นไงจิ๋ว เยอะมากกินไงก็ไม่หมดอ่ะ
เลย ป๊า
หืม
มาดูนี่แล้วน่ารัก เป็นฟิกกระดิ่งแมว คือเขามีรองเท้าพ่อแม่ แม่แม่ได้สองอันลูกรองเท้าลูกที่สำคัญเป็นรูป Iron Man
ถ้าเขารู้เหรอห้องนี้มีเด็กอ่ะ
เออเพราะว่าเขาก็จะรู้สิเพราะเราจองมาว่ามีเด็กใช่ไหม นี่ รองเท้าเป็น Iron Man คราวที่แล้วเรามาแล้วว่าถ้ามันไม่ใช่เป็นห้องที่เป็นธีมอะค่ะก็จะเป็นรูปหัวมิกกี้เมาส์เราเคยขนกลับไปหลายเต็มบ้านเลยค่ะ
อืม โอ้เต็มบ้านเลยค่ะแคมูล
มีสติกเกอร์ติดหน้าห้องน้ำด้วยเพิ่งเห็น
อ๋อเห็นแล้วอันนี้เห็นแล้ว
เหรอ
ใส่ไม่ได้
มีทำไมอะลูก
เล็กไป
too small อ่ะงั้นหนูเอาอันนี้อันนั้นของ baby น้อยแบบเชอแตมใช่ไหมของหนูก็ต้องเป็นคู่นี้อ่าน่าจะได้ไหม
ได้ได้ได้
ลาลาลา
เฮ้ย แม่ลงมาด้วยเผื่อฝนตก แล้วตกจริง
ร่มนี้ใช้คุ้มและจิ๋วแพงมากเท่าไหร่นะประมาณสี่ร้อยมั้ย
อืม ไม่ได้อ่ะ
อันนี้เป็นรูมอง
เออใช่
เห็นเพราะตรงนี้มันมองไม่เห็นมันเป็นทางค่ะ
ร่มหมีขั้วโลก